เงินดิจิทัล 10,000 บาทกำลังจะทำให้หนี้สาธารณะต่อ GDP สูงเกินกว่า 70% หนึ่งในนโยบายหาเสียงของพรรคเพื่อไทยที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ คือเรื่องของเงินดิจิทัล 10,000 บาท โดยจะให้กับคนที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป สิ่งที่พอรู้ตอนนี้ก็คือเงินที่แจกเป็น Utility Token ประเภทที่ 1 หมายความว่าโทเค็นจะสามารถนำไปใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคได้ ไม่สามารถนำมาซื้อขายในศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลได้ และการนำไปใช้ต้องได้รับอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ ซึ่งโดยปกติ Utility Token จะไม่สามารถนำมาใช้แลกสินค้าและบริการได้ค่ะ การแจกเงินคนละ 10,000 บาทจะต้องใช้งบประมาณมากถึง 5.6 แสนล้านบาท ความเห็นจาก TDRI ได้ระบุแหล่งที่มาของเม็ดเงินไว้ว่านะคะ 1. รายรับจากภาษีของรัฐบาลปี 2567 ประมาณ 2.6 แสนล้านบาท การจัดเก็บภาษีจากนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ 1 แสนล้านบาท การบริหารงบประมาณ 1.1 แสนล้านบาท การบริหารงบประมาณสวัสดิการซ้ำซ้อน 90,000 ล้านบาท อย่างไรก็ตามนะคะ การกระตุ้นเศรษฐกิจระดับใหญ่ขนาดนี้ ไม่มีหลักฐานว่าจะได้รับผลลัพธ์ดีแค่ไหน และคำถามที่ตามมาอีกมาก ไม่ว่าจะเป็นแหล่งที่มาของเงินทุน ภาระหนี้สินที่เกิดขึ้นในสภาวะดอกเบี้ยสูง จะบริหารการจัดการอย่างไร อะไรคือการปรับลดสวัสดิการที่มองว่าซ้ำซ้อน ยิ่งไปกว่านั้นการกู้เงินมามากขนาดนั้น อาจจะทำให้สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP สูงกว่า 70% ก็เป็นไปได้ค่ะ ซึ่งปัจจุบันณวันที่ 31 มีนา 2566 สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP อยู่ที่ 61.3% พูดง่ายๆก็คือการกู้เต็มเพดานนี้เป็นสิ่งที่ทำได้ และภาครัฐสามารถกู้ได้อีกราวประมาณ 1.58 ล้านล้านบาท แต่นโยบายหลักการแล้วไม่ควรกู้จนเต็มเพดานหนี้ค่ะ สรุปแล้วประเด็นเรื่องของเงินดิจิทัล 10,000 บาท เป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ พร้อมกับความไม่ชัดเจนในหลายๆอย่าง แต่สิ่งที่ตลาดมองอยู่ตอนนี้ก็คือการคาดหวังว่าเศรษฐกิจจะฟื้นตัวและหนุนให้ตลาดเศรษฐกิจดีขึ้น ตลาดทุนดีขึ้น เซ็ตอินเด็กซ์ปรับตัวขึ้นต่อได้ค่ะ และนี่นะคะก็คือบทความนะคะ อัปเดตนะคะในเรื่องของการเงินนะคะ ที่เราจะต้องรู้นะคะในชีวิตของเรานะคะ การเงินจะง่ายถ้าเราเข้าใจชีวิตของเราว่าเราต้องการชีวิตแบบไหน การเงินแบบไหน ช่องของ เอเองนะคะ ก็จะเอาบทความดีๆ แง่คิดดีๆ อัปเดตในเรื่องของการเงิน มาฝากกันไว้ในทุกๆวันในช่องของโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ชเอ Easy Money